เป็ดที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีไม่ไกลกันมากนักนะครับที่นี่นะฮะเขามีฝูงลิงแสมหรือว่าลิงทะเลตอนนี้โอ้โหกระโดดโลดเต้นเริงร่าสมกับเป็นปีนี้เลยนะฮะ
เกาะเป็ด ค่ะ <chuckles> ปีลิง
ปีลิงเลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่านักท่องเที่ยวเหมาเรือแล้วก็นำทั้งอาหารและเครื่องดื่มคลายร้อนให้กับลิงเหล่านี้ครับ เป็นอย่างไรล่ะฮะ
สนุกสนานกันใหญ่
<laughs> ใช่ลิงจักจักรักกันจริงๆนะฮะ
อา
ก็เป็นลิงแสมน้อยใหญ่นะครับก็ไปรับนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศแถบยุโรปและก็เอเชียที่เขาเหมาเรือเร็วจากเมืองพัทยามุ่งหน้าเกาะเป็ดหรือว่าเกาะเกล็ดแก้วอ่าวโรงเรียนชุมพลฐานเรือหมู่ 5 ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับที่นักท่องเที่ยวเนี่ยได้นำอาหารและเครื่องดื่มไปให้กับลิงแสมถึงที่เลยไปเสิร์ฟถึงปากเลยเขาเรียกแบบนี้นะฮะ
อา ค่ะ
งานนี้เจ้าลิงแสมก็อิ่มหนำสำราญเต็มที่นะครับเพราะว่าริมชายหาดก็เต็มไปด้วยแอปเปิล
อา
ข้าวโพดแตงโมแตงกวาสาลี่
นี่สวนเอเดนหรือเปล่า <chuckles>
สวนเอเดนฮะหยิบจับได้ตามสบายผลไม้มากมายแล้วก็มีสับปะรดอีกด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่พอฮะลิงแสมบางตัวยังกระโดดโลดเต้นเกาะไหล่นักท่องเที่ยวเปิดขวดน้ำอัดลมแล้วก็
อานี่ไง
น้ำชายี่ห้อดังซดคลายร้อนโชว์กันซะเลยนะฮะนี่บางตัวก็ไปอยู่บนตักนักท่องเที่ยวแบบนี้เลยใกล้ชิดมากๆนะครับก็ถือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเขาลงทุนเหมือนกันนอนชายหาดแล้วเอาตัว
<chuckles> ค่ะ
เป็นโต๊ะอาหาร
อา
<laughs> ให้ลิงไปกินอาหารบนตัวเขานะครับเจ้าลิงก็โอ้โหไปนั่งสบายใจเลยนะฮะโดยรองนายกเทศมนตรีเทศบาลบางละมุงนะครับรองนายกนราธิปฟักเลิกซึ่งเป็นผู้นำทีมเจ็ตสกีเดินทางไปให้อาหารลิงนี้บอกว่าลิงฝูงนี้เชื่องมากแล้วก็ไม่ทำร้ายนักท่องเที่ยว
ค่ะ อานี่เป็นข้อดีนะคะ
น่าสนับสนุนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดชลบุรีนะครับเพราะลิงบางพื้นที่เขาดุ
ค่ะ ใช่แล้วก็จะแย่งกันด้วยเวลาถ้ามีอาหาร
ใช่นะครับแสดงว่าลิงเหล่านี้เนี่ยใกล้ชิดแล้วเจอนักท่องเที่ยวบ่อยนะฮะ
ค่ะ
ส่วนการที่หลายฝ่ายมองว่าการให้อาหารลิงอาจสร้างความเคยตัวให้นั้นบางคนต้องคิดแบบนี้นะฮะในมุมนี้เอาไปให้เขาเขาก็หากินไม่เป็นละสิเขาก็ต้องลงมาแบบนี้แล้วก็ชายหาดก็จะสกปรกหรือเปล่านะครับรองนายกเทศมนตรีบอกว่าไม่น่ามีปัญหาเพราะลิงบนเกาะเป็ดเนี่ยมีการดำรงชีวิตแตกต่างจากลิงป่าลิงภูเขาอย่างสิ้นเชิงนะฮะเขาเรียกว่าเป็นลิงทะเลนี่เขาผูกพันน้ำทะเลกับเจ็ตสกีเขาขี่ไปไหนไม่รู้ <laughs> อ๋อเหรอ
อืมใช่ ใช่ค่ะ อืม <chuckles> ไม่ขี่ยังไม่ขี่แค่ขึ้นเฉยๆ
นึกว่าจะขึ้นไปสตาร์ทเองนะฮะเขาบอกว่าลิงเหล่านี้ตั้งชื่อฉายาว่าเป็นลิงทะเลเพราะว่าต้องปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติไงธรรมดาลิงบางตัวเขาอยู่บนป่าเขาไม่กล้าลงมาว่ายน้ำแบบนี้
ค่ะ เขาไม่ชอบน้ำนะจริง
นะแต่ลิงเหล่านี้โอ้โหผูกพันกับนักท่องเที่ยวแล้วก็ผูกพันกับทะเลก็เลยลงมาว่ายน้ำแบบนี้ได้เลยนะครับ